บริวาร
หยุดครับเดินกลับ
เดินกลับ แล้วก็ทำท่าโผล่ทางน้ำ
อ่าเดินมาอยู่กลางเฟรมครับ
ไอ้เพลงแล้วก็ลุกขึ้นลงนั่นแหละแค่นั้นแหละ
หันหน้ามาทางนี้
นี้โอเค
เดินเดินขึ้นด้านไอพอครับอยู่โอเค
เดินหน้ามา มองนิ่งห้าสี่สามลงไป
ลงไป
ปุ๊บพอบอกว่า
ปึ๊บก้ม
แล้วเราขึ้นมาอีกทีเออแล้วก็
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้น
พอก็บอกขึ้นค่อยขึ้นนะ
สามสองหนึ่งขึ้นครับ
ขึ้นมาลุกขึ้นมายืนนี่
ยืน
ให้ปุ๊บเลยนะเดี๋ยวมันไม่แช่เดี๋ยวไม่แช่
โอ้อย่าเซให้อย่าเซ
เดี๋ยวไอ้ชดา
เอาใหม่ครับ
ทำไมทำไม
ปุ๊บปุ๊บ โผล่ห้าสี่สามปุ๊บ
โอเค
ขาขาเขาไม่ดีด้วย
ครับไม่เป็นไร
เออเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้
สามสองหนึ่งลงครับ
เออ
ก้มเลย
มือเท้าหน่อย
สามสองหนึ่งขึ้นครับ
มือเท้าขึ้นได้เออ
ยืน
นิ่ง ยกมือไหว้ มือลง มือลง
มือลงครับ
นิ่งไว้
เดินมา
เดินหน้าครับเดินหน้ามา
เดินมาเดินหลุดมาเลยเดินหลุดไปเลยเดินมาเดินมาเลยเดินมาเลย
เดินหน้ามาเลยครับเดินเดินหลุดมาเลยครับ
เดิน
อ่าเอา
การ์ดโอเค
นี่เดี๋ยว
ไป
เดินจ้า
แค่นี้ก่อน
ต่อเลยต่อเลยให้เขาต่อไป
เอาแค่นี้เหรอ
โอเคเสร็จนะ
ต่อเลยเอาเดินเลยเนี่ยเขาเดิน
เอาสั่ง
หลังกราบครับ
กลับมาเดินมาเนี่ยเดินมาทางเดิม
เดิน
แล้วมองมาทางนี้มั่งมองเหมือนเดิม
ครับอยู่กลางเฟรมไป
อ่าหันหลังกลับมาอยู่กลางเฟรม
เดี๋ยวไปหยุดกลางเพลงแล้วหันไปมองกล้อง
หันมามองกล้องจ้ะ เดินหน้ามาหน่อยมีเงาจ้ะโอเคหยุด
โยนนิ่ง บอกลงไว้ลง
นิ่งๆนะนิ่งๆเลยนะ
เปลี่ยนเลยเนาะ
สามสองหนึ่งลง
นั่งลง
ป้าเปลี่ยนแล้วนะ
สามสองหนึ่งขึ้น
เดิน
ยืนขึ้นเหมือนเดิมตรงมา
มองปุ๊บ
มอง
ยกมือไหว้ มือลง มองนิ่งๆเดินออกมา
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
เดินมาตรงกล้องนั่นน่ะ
เดี๋ยวมาเออมาไงก็ได้มา
ช้าๆหน่อย กลับมาคนต่อไป
ไป
หยุด เดินมาอยู่กลางเฟรม
โอ้ย
หยุด
ล้างไว้เลย
ขยับซ้ายหน่อยโอเค ยืนนิ่งนะ อย่าสั่นอย่าสั่น สามสองหนึ่งลง สามสองหนึ่งขึ้น
เดี๋ยวตรงไหนเดี๋ยวให้เด็กไปเดิน
ดูดูเขารอ
เดินออก
เขาดูอ่ะดูอ่ะ
ไหว้
ดูเขาเล่นอ่ะ
ดูลายเขาดูลายเขา
ดูลายเล่นมันก็ แต่พวกทหารนั่นน่ะเดินไปเดินมาเฉย
ออกมา ไปเดินกลับ เดินกลับ คนต่อไป
มีเวลาเยอะไง
อีกรอบหนึ่ง โอ้
พวกเรานัก
ดูกลับจังเว้ย
พอ
ไปเดินกลับอีกรอบหนึ่ง
เอาเตรียมใครเข้ามาเลย
เดี๋ยวนะ ทีนี้
เดินออก
เดินออกมานี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จากนั้นเราก็เดินออก
เออเดินออกมานี่เดินออกมานี่ โอเค